Don't miss.
Don't miss วันนี้มีกิจกรรมดีๆ ที่จะมามอบความสุขและรอยยิ้ม ไปพร้อมๆ กับหลักประกันที่มั่นคงมาฝากกันค่ะ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกกลุ่มลูกค้า จัดพิธีแถลงข่าว ความคุ้มครองใหม่ตามสไตล์คนหัวคิดทันสมัย รุกตลาดสูงวัย ส่งความคุ้มครองใหม่ เอาใจรุ่นใหญ่ครอบคลุม ห้า โรคร้ายแรง ในโอกาสนี้บริษัทได้เปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ของโครงการเมืองไทยรุ่นใหญ่ไฟห้าโรค ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณหม่ำเพชรไทยวงคำเหลา เป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวด้วยอารมณ์ขันสอดคล้องกับความเป็นแบรนด์แห่งความสุขและรอยยิ้ม และยังใช้เทคนิคทางภาพ เน้นสิทธิประโยชน์สำคัญทำให้ผู้บริโภคจำได้ง่ายขึ้น
โครงการเมืองไทยรุ่นใหญ่ไฟห้าโรคครับ ไม่ต้องตรวจไม่มีคำถามสุขภาพ โทรเลยครับ
ติดตามอัปเดตข่าวสารกิจกรรมของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กิจกรรมดีๆ เยอะแบบนี้พลาดไม่ได้นะคะ